If you get to hear me now. If you get to hear me now.
แผนแม่บทเพื่อพัฒนาเกษตรกรรม ฉบับที่ สอง พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม จัดทำโดยมีกรอบความคิด คือ หนึ่ง หลัก สอง ฐาน สาม ทิศ สิบเอ็ด ทาง สามสิบสอง วิถี เพื่อการพัฒนาที่มุ่งเน้นการสร้างความยั่งยืนในภาคเกษตรกรรม และช่วยเกษตรกรในการพัฒนาและปรับตัวในโลกที่เปลี่ยนแปลง จาก VTR ครั้งที่แล้ว EP หกสิบแปด ได้นำเสนอทิศที่สองไปแล้ว ซึ่งครั้งนี้จะนำเสนอทิศที่สาม การเพิ่มมูลค่าสินค้าเกษตรสู่ตลาดโลก มีเป้าหมายคือการเพิ่มมูลค่าสินค้าเกษตร และยกระดับรายได้ต่อหัวของเกษตรกร ให้มีความอยู่ดีกินดี ใกล้เคียงกับการทำงานในสาขาเศรษฐกิจอื่น จำเป็นต้องมองภาพการพัฒนาภาคเกษตรกรรมที่ได้มาตรฐานเป็นที่ยอมรับของผู้ซื้อทั้งในตลาดภายในประเทศและตลาดส่งออก ซึ่งจำเป็นต้องเข้าใจและปฏิบัติให้สอดคล้องกับข้อกำหนดสากล โดยกำหนดเส้นทางที่จะมุ่งสู่ทิศที่สามเอาไว้สองทางได้แก่ หนึ่ง ทางที่สิบ การสร้างความเป็นธรรมและยกระดับราคาผลผลิต สอง ทางที่สิบเอ็ด ยกระดับการผลิต การตลาด และขยายโอกาสเข้าถึงแหล่งทุน ในสองเส้นทางที่มุ่งไปสู่ทิศที่สาม ได้กำหนดแนวทางการพัฒนาเอาไว้ แปด วิถี ทั้งนี้เพื่อส่งเสริมการพัฒนาสินค้าเกษตรกรรม เพื่อเพิ่มมูลค่าสินค้าสู่ตลาดโลก ภาครัฐควรจะสนับสนุนนโยบายได้แก่ หนึ่ง สร้างความเป็นธรรมด้านราคาผลผลิตทางเกษตรกรรม โดยคำนึงถึงการส่งเสริมให้สินค้าเกษตรได้รับผลตอบแทนสูงสุด สอง เสนอแนะแนวทางในการเข้าถึงแหล่งเงินทุน และการแก้ไขปัญหาหนี้สินของเกษตรกร สาม ปรับปรุงการบริหารจัดการกองทุนที่เกี่ยวกับการเกษตรที่มีอยู่ให้สามารถรองรับการช่วยเหลือเกษตรกรได้อย่างครบวงจร และลดการซ้ำซ้อน รวมถึงการจัดตั้งกองทุนใหม่ๆ เพื่อวัตถุประสงค์ดังกล่าว ดังนั้นแผนแม่บทนี้จึงมีเป้าหมายหลักในการยกระดับเกษตรกรไทย ให้สามารถปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลง พัฒนาไปสู่ระบบเกษตรที่ยั่งยืน มั่นคงในระยะยาว และสร้างรายได้อย่างต่อเนื่อง ควบคู่กับการรักษาสิ่งแวดล้อมและภูมิปัญญาท้องถิ่น
ไม่เพื่อหรอกน้อง ถ้าเธอจะลืมคนเก่า จะเริ่มเรื่องราว ที่เธอนั้นเคยสัญญา
If you get to hear me now. If you get to hear me now.